ตกมาเดือนสามข่อยกะยอมย้อยบานเป็นซอ บุญเขาจีแล้วละบ่สังโฆได้เจ้ารับฉัน เฮ็ดมาเป็นขันขันแต่ปุณณาทาสี เขาเจียวมาทานเยือนถวายไก่พุน เดือนมีนาพากันเว้าเอาบุญน้อมหาชาติ บ้านเขาตอกดอกไม้เทียนไต้ปรารถนา บ่าวสาวยิ้มทุกหน้าพากันแห่กันหลอน ฟังเสียงพิณเสียงแคนม่วนสะออนทั้งลำฟ้อน ตกมาตอนเดือนห้าขี้หันตากะแถมท้ายพ่อลุงเอ๋ย บ่อนนี้ตีแห่งคักหลาย สรงน้ำให้พระเจ้าคนเฒ่าได้ผูกแขน คิดเห็นแน่ คิดเห็นเจ้าแล่นแคน คิดเห็นเจ้าแล่นแคนแฟนบุญอยู่ทางไกลหลายเด้ จักสิเป็นของไผ บัดเทื่อถึงโนตอนท้าย เมษาไกลมาแล้ว เดือนหกมาฟ้าตั้ง ฝูงนกยางนกเจ้าเข้าพรรษาเรียบร้อยเจนแวน ห้องรถบ่มี เดี๋ยวลงทงเขียวขจีซุ่มหญ้างัวควายกาบ่ซื่น บุญบั้งไฟเสียงมาลึกคือคืน กินเหล้าร่วมกัน เดือนเจ็ดมาว่านั้นเรียกว่าบุญชำหะ หรือเฉลิมธงชัย ปู่ตาน้อหาเลี้ยง ดีบ่น้อปีนี้ฝนมาแฮง ลงมาคอยเบิ่งให้คักข้างไปหน่อย ฝนฟ้าสิส่ำใด เดือนแปดมานั้นก็ได้เรียกว่าวสันตา เข้าพรรษาประจำปีบวชเฮียนของเขา อายุ 20 เข้าบรรพชาเพิ่นว่า ถือแต่วันสังฆา อุปสมบทสร้างให้เห็นแก้วว่าแก่นธรรม เดือนเก้ามามีแต่น้ำเต็มทงพฤกษาหาร เขาประดับดินเฮ็ดสืบประเพณีไว้ ข้าแต่ไถกะพวมขอนดำนายังนิดหน่อย เหลือนาโนนบ่แก่นน้ำปลาคนหนักอยู่แจ เดือน 10 มาม่วนแท้ๆ ม่วนแท้ๆ ปลาลังลงหาไซ ฝูงปลาเข็งปลาขาวตรงโรนอเตรียมไว้ ปานคันแท้แถวใต้อัดหูเลาะหาไผ ฮึบ ปลาดุกโตใหญ่ๆ ปิ้งใส่ห่อข้าวน้อย ยายเลี้ยงเจ้าเพชรผี บุญข้าวสากมื้อนี้ 15 ค่ำวันเพ็ญ ไผกะพากันตกแต่งโรนอเตรียมไว้ พากันไหนพาเข้าที่ตายายได้เอิ้นเป่า เดือน 11 หัวลมสีหาวหาว ฝนฟ้าสีสังลา กับปูนากบไข่อ้น กบในหาที่พึ่ง ผักขะแยงบักบวบน้อย ความเหลื่อมผักปูตอม เขาให้หนีควายเฒ่ากินเฮือง กินเฟืองหากนอนห่ม ออกพรรษาหาถูกได้ ห่วงเก่าหากยังวี มันนี่ตีมันสุดซึ้ง บ่อนนี้ติมันสุดซึ้ง ฟังเสียงลมสนุกวาว เดือน 12 ลมหนาว เหมันตามาฮอดแล้ว มายามเจ้าให้ผังไฟ บุญกฐินนั้นก็ได้เฮ็ดตามเหตุที่เคยทำ ทานสังโฆรอรับแต่งตามโนเปิงบาท จัดกันท่านให้สุดสิ้น กฐินเฮาโนแผ่นเป่า เดือนหนึ่งมาพากันลงเกี่ยวข้าว นิมนต์เจ้าให้อยู่กับ เฮ็ดข้าวตอกดอกไม้อาหารแจกลงสงฆ์ ผูกพำตามฤดูกาล แต่งกำให้หลุดพ้น เดือนสองมาพากันโฮมลานแล้ว จั่งเอาบุญคุ้มเขาใหญ่ พี่น้องไกล พี่น้องไกลมาตักบาตรหยาดน้ำ สิพาคำให้คุณคำ แม่นเหมือนปีบุญเฮามี เอ้ย เอ้ย ละนาง มาเก็บใบตองก็ได้ก่อนลำหนึ่ง เก็บใบตองไปเฮ็ดขันหมากเบ็ง เก็บใบตองไปเฮ็ดช่วยไหว้พระมื้อแลง ช่วยดอกไม้ มื้อนี้วันพระอย่าลืมกราบพระนะคะ ศีลใหญ่เด้มื้อนี้